ดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง อืมนะพี่น้องอ่ะก็เขามาขี่แกงนะพี่น้องเขามาขี่แกงนะพี่น้อง อืมนะเอออันสิแม่นตอโต้อันซุ่มมันจับกุมอืมจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อืมซุ่มมันเดาสิว่าจังไดล่ะฮะเออสิว่าหมาหรือสิว่าหยังฮะสิว่าว่าจังไดดีเออนะมันว่าก็ติดอันนั้นติดอันนี้อ้ามันรู้ดีตอบตอบไปกันเท่านั้นแหละพี่น้องตอบตอบไปกันเท่านั้นแหละพี่น้องอืมนะแล้วก็สิมาเล่าอันนึงให้ฟังนะจะบอกให้ซะข่อยเป็นคนที่ว่าบ่ให้ผัวกับลูกอดอยากแต่ข่อยก็กินหยังก็ได้ข่อยกินหยังก็ได้นี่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 มามังนี่ข่อยซื้อไข่กับซื้อมาม่ามานี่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 อ่ะกินหยังก็ได้อืมคันหิวก็จำน้ำซีอิ๊วก็ได้อืมยอมรับเด้ยอมรับเด้ว่าอยู่ก็ลำบากอยู่เด้อืมลำบากอืมแต่ลำบากข่อยลำบากบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกผัวข่อยข่อยบ่ให้ลำบากอืมนะข่อยกินอดกินอยากแต่ว่าลูกกับผัวข่อยข่อยบ่ให้กินอดกินอยากนะอ่ะไปหาหน่อไม้มาแกงก็ได้ข่อยไปหาหน่อไม้ก็แกงมาหยังก็ได้นะเอ๊ะก็คือว่านั่นแหละแต่ว่าคิดฮอดเออก็คิดฮอดอยู่อันนั้นมันสุสานคนเป็นของกูสร้างมาสร้างมากูสร้างมากูสร้างมากูก็คิดฮอดเป็นเรื่องธรรมดาอ่ะเอาเป็นว่าอืมก็ว่ากูย่านเอ้ยกูก็ย่านอยู่กูก็ย่านอยู่กูย่านอีหลีนั่นล่ะอืมไม่มีผู้ใดดอกว่าสิบ่ย่านนั่นน่ะอ่ะนะมาเฮ็ดจักมื้อก็ได้อืมมันบ่แม่นเด้อผู้ที่มันว่านั่นเด้อเออเออบ่ได้เว้าบ่ได้ว่าหยังเด้อนี่อันนี้บ่ได้ว่าหยังเอออันเว้าตามความเป็นจริงมันบ่มีดอกสามมื้อได้นั่นมันบ่มีมันบ่มีมันบ่มีฮะมันบ่มีเออนะเออถ้ามึงเด้อถ้ามึงเด้อคันกูไปบ่ได้นั่นอืมก็สิแม่นความสูเว้าความสูเว้าอืมเดี๋ยวถ้ามึงเด้อกูไปได้จังซี่อืมก็สิมีแนวมาเว้าอีกเด้มึงเห็นบ่ตุนมาม่าไว้นี่กูตุนมาม่าไว้บักหลายนึงนี่น่ะ
<laughs> โอเคบ่ทุกคน โอเคบ่เอา โอเคหรือบ่โอเค ตุนมาม่าไว้หลายเด้อ ไข่แต่ก็เป็นแผงว่าซั่นว่า แต่บ่ได้โชว์เด้อไข่ โชว์มาม่าก็พอล่ะนี่ <laughs> อย่ามาหาว่าเด้อ เออ เงินลูกบ่แตะ เงินลูกบ่แตะ เอาไว้ให้เขา อืม เอาไว้ให้เขา เงินลูกก็คือเงินลูก ไว้ท่าซื้อของเล่นไว้ให้เขา อืม เสริมพัฒนาการก็ว่าไป <laughs> โอ๊ย โอ๊ย เมื่อยแถ <laughs> เมื่อยแถตั่วทุกคน อืม เห็นบ่มาม่านี่ทุกคน เห็นใจแหน่นี่มาม่านี่ เห็นใจแหน่นี่มาม่า กินมาม่าแล้วเดะทุกคน อืม กินมาม่า กินมาม่า <laughs> โอ๊ย แล้วสิเป็นเหลียงล่ะนี่ สิเป็นเหลียงตุ้ยล่ะกินอั่นมาม่า เออ เออ ใกล้สิตุ้ยแล้ว <laughs> ขาดสารอาหาร <laughs> หัวก็สิโปลกปกแล้วบาด เออ หัวโปลกปก อืม ร่างใหญ่ใหญ่คือเปรตบาด เอ้ย ก็ลองเบิ่งซั้นแหล้ว อืม อืม โอนแหน่เด้อ ไผก็ดาย โอนแหน่เด้อ อืม ได้มานั่งโซมาม่าแล้วเดะนี่นะ ป้าลุน อืม ป้าลุนเห็นใจบ่เกาะว่านี่ นี่มาม่า มาม่า มาม่า อืม ยอมรับเด้อ กินทุกข์กินยาก อืม เนาะ ยามหิว อืม จ้ำแจ่ว จ้ำซีอิ๊วก็อิ่มว่าซั้น อืม บักหุ่งก็เต็มต้น <laughs> จักไปปลูกไว้แต่เหิง <laughs> โอ๊ย <laughs> เออ ยอมอดคนที่รักว่าซั้นว่า เออ ดูดี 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 เออ ๆ ๆ เว้า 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 <laughs> เอ้า ยอมเนาะ อืม อดได้ อืม อดได้ เพื่อลูก เพื่อผัว อดได้นะจ๊ะ อดได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อืม กินมาม่าก็ได้ อยู่ได้ อืม ตุนมาม่าได้เหลืออยู่ มาม่าตอนนี้ก็เหลืออยู่สามห่อเด้อป้าลุน เหลือสามห่อใกล้สิเบิดแล้วเดะป้าลุน มาม่าก็ดาย ไข่บ่ เออ ก็เว้าอยู่ว่าซื้อมาไว้อยู่ไข่ แต่บ่ถ่าย <laughs> ยอมรับอยู่ บ่มีเงินน่ะ ยอมรับ ยอมรับอยู่เด้อป้าลุน อืม มันขึ้นอยู่กับปัจจัย มันบ่มี เออ เที่ยวไปเที่ยวมาก็เบิดหลายป้าลุนเอ้ย อืม ขัดกับความเป็นจริงเดะ แต่กี้ว่าจั่งใดเกาะ
โอ๊ย ภาษาส่ำนี้หนึ่งเบิดบ่จักบาท อื้อ เที่ยวเที่ยละสิบเที่ยวก็ได้ตั่ว อื้อ
<laughs> ตอนนี้ต้องประหยัด อันนี้ต้องเก็บไว้เด้อ เที่ยวบ่ได้ เที่ยวบ่ได้ ป้าลุน เออ นะ ป้าลุนต้องทำใจเด้อป้าลุนเด้อ เออ ต้องทำใจช่วงนี้ ต้องประหยัด อืม เที่ยวไปเที่ยวมาบ่ได้ ถามแหน่ เออ คันแม่นตัวผู้เที่ยวไปเที่ยวมามันก็สิบ่เบิดเงินคือกัน คือเก่านั่นบ่ <laughs> ก็ยัง ก็ยังว่า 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 เออ เออ ตั๋วได้แต่ติ่งนั่นล่ะ เออ หมู่เราฉลาดฉลาดนี่ โอ๊ย ตั๋วพวกเราบ่ได้ดอก พวกเรานี่มันฉลาด อืม ความฉลาดนี่เบิดอยู่เท่านั้นกับพวกเรานี่เนาะ ทุกคนเนาะ แม่นบ่จ้าป้าลุน <laughs> ป้าลุนเอ้ย มาม่าก็เหลืออยู่สามห่อแล้วเด้อป้าลุน โอนแหน่เด้อป้าลุนเด้อ เออ ส่วนเงินอั่นสองร้อยดอลลาร์น่ะก็ว่าไป หรือสองร้อยเหรียญก็ว่าไป อืม ตอนนี้เปลี่ยนสกุลเงินก่อน เออ <laughs> สองร้อยเหรียญ <laughs> ลบบิลลบไป ลบบิลลบไปอยู่ จักสิเว้าจั่งใดมาจั่งใด เว้าก็บ่ถูก ปากสั่นทดๆอยู่ <laughs> เอ้ย ป้าลุน ป้าลุน <laughs> ได้กินมาม่าแล้วเด้อป้าลุนเด้อ ป้าลุน ป้าลุนเห็นใจบ่ป้าลุนเหลืออยู่สองห่อ ป้าลุน <laughs> เออ กินมื้อแลงนี่อีกก็สิเหลือสองห่อเด้อป้าลุนเด้อ จากสามห่อก็ได้ป้าลุนเห็นใจแหน่เด้อป้าลุน อะ ป้าลุน ไปก่อนเด้อป้าลุนเด้อ สวัสดีป้าลุน โดย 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 <laughs>